สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาประวัติศาสตร์ค่ะ กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะ วันนี้เราก็ยังคงเรียนในเรื่องของประวัติความเป็นมาของตนเองและครอบครัวนะคะ ซึ่งในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราก็ได้เรียนเรื่องประวัติความเป็นมาของตนเองไปแล้วนะคะ และในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะเรียนประวัติความเป็นมาของครอบครัวนักเรียนนะคะ ซึ่งวิธีการสืบค้นประวัติความเป็นมาของครอบครัวนะคะ จัดได้เป็น 3 รูปแบบค่ะ รูปแบบแรกนะคะ คือสอบถามนะคะ สอบถามนะคะ เราสามารถสอบถามจากพ่อแม่ปู่ย่าตายายได้นะคะ และรูปแบบที่2นะคะ นั่นก็คือศึกษาหรืออ่านค่ะ เราสามารถศึกษานะคะ หรืออ่านได้จากสูติบัตรนักเรียน บัตรประชาชนนะคะ หรือสำเนาทะเบียนบ้านค่ะ และรูปแบบที่3นะคะ คือการดูนะคะ เราสามารถดูจากภาพถ่ายรูปภาพได้นะคะ หรือว่าสิ่งของเครื่องใช้นะคะในสมัยอดีตได้นะคะ คุณครูหวังว่านักเรียนนะคะ สามารถนำวิธีการสืบค้นนะคะ ไปศึกษา ประวัติของครอบครัวนักเรียนได้นะคะ และเราก็จะมาเรียน ความรู้เพิ่มเติมโดยการรับชมคลิปสื่อการสอนในวันนี้นะคะ ไปรับชมกันเลยค่ะ
ประวัติครอบครัว สวัสดีค่ะน้องๆ ในครั้งนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องที่ใกล้ตัวของเราอีกครั้งนะคะ เป็นเรื่องที่น้องๆ จะได้เข้าใจในเรื่องประวัติและข้อมูลได้มากขึ้นค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นเราไปทบทวนสิ่งที่ได้เรียนในครั้งที่แล้วกันก่อนนะคะ ในครั้งที่แล้วเราได้เรียนเรื่องประวัติของตนเองกันไปแล้วนะคะ ซึ่งข้อมูลที่เราจะต้องรู้อันดับแรกก็คือ วัน เดือน ปีเกิด อายุ ที่อยู่ของเรา และข้อมูลเบื้องต้นของครอบครัวของเรานะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญ และเป็นสิ่งที่เราจำเป็นต้องรู้ค่ะ นอกจากที่จะไว้ใช้แนะนำตนเองแล้ว เรายังสามารถนำข้อมูลนี้ไปใช้ในกิจกรรมอย่างอื่นที่สำคัญได้ เอาละค่ะน้องๆ วันนี้พี่ได้ข่าวมาว่า น้องเพลินกำลังจะออกไปรับประทานอาหารนอกบ้านค่ะ แต่เอ๊ะน้องเพลินจะไปทานข้าวที่ไหนกันนะ เราไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณปู่ สวัสดีค่ะคุณย่า
สวัสดีลูก
สวัสดีลูก
สวัสดีครับ คุณพ่อคุณแม่
สวัสดีค่ะคุณแม่
มากันพอดีเลย ถ้าอย่างนั้นเพลินนั่งคุยกับคุณปู่ไปก่อนนะลูก ย่ากับแม่จะไปช่วยกันเตรียมอาหารก่อนนะ
ค่ะคุณย่า
ปู่เพิ่งจะดูรูปเก่าๆไปเองลูก
นี่มันตั้งแต่สมัยผมยังไม่เกิดเลยนี่ครับคุณพ่อ
ตั้งแต่สมัยพ่อเพิ่งจะย้ายมาอยู่ที่บ้านนี้ใหม่ๆเลยล่ะ สมัยนั้นบ้านเรายังไม่มีถนนเยอะแยะเลย ส่วนมากจะไปไหนก็พายเรือไป
คุณปู่คะ แล้วอีกคนในรูปที่ยืนข้างๆคุณปู่คือใครคะ ใช่พ่อคุณปู่หรือเปล่าคะ
ใช่แล้วลูก พ่อของปู่เอง
เลินต้องเรียกว่าคุณทวดนะลูก
ค่ะ แล้วคุณทวดชื่ออะไรเหรอคะคุณปู่
ทวดชื่อแสงเป็นคนเชียงใหม่ลูก
แล้วคุณปู่เป็นคนเชียงใหม่ด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่แล้วลูก สมัยก่อนปู่อยู่ที่เชียงใหม่ แล้วก็ย้ายมาที่นี่ มารับจ้าง ขายของทำสวนเลยล่ะลูก
โอ้โห ทำไมคุณปู่ทำงานเยอะจังล่ะคะ
เพราะคุณปู่ขยันไงล่ะลูก ลูกต้องเอาแบบอย่าง อย่างเช่นคุณปู่นะลูก
ค่ะคุณพ่อ
กับข้าวเสร็จพอดีเลยลูก เราเตรียมตัวกินข้าวกันได้แล้วล่ะ
น้องๆ คะ จากตัวอย่างของเพลินทำให้เราได้รู้ถึงเรื่องของคุณทวด และคุณปู่มากขึ้น จากการที่เพลินเห็นภาพ และสอบถามคุณตา เราจะทราบว่าทวด และคุณปู่ของเพลินนั้นเป็นคนเชียงใหม่ โดยคุณปู่ได้ย้ายที่อยู่เพราะมาทำงาน และคุณปู่นั้นเป็นคนขยันทำงาน สมควรนำไปเป็นแบบอย่างนะคะ ให้น้องๆ เลือกคนที่น้องๆ คิดว่าสามารถสอบถามประวัติครอบครัวได้บ้างค่ะ ยาย แม่ พ่อ
น้องๆ คะ การที่เราจะทราบประวัติความเป็นมาของครอบครัวนั้น สามารถทำได้หลายวิธี ไม่ว่าจะเป็น ดูจากภาพถ่าย สิ่งของเครื่องใช้ ของเล่น บ้านสมัยก่อน รถราง และการสอบถามจากญาติผู้ใหญ่ ซึ่งประโยชน์ของการทราบประวัติครอบครัวก็คือ ได้ทราบถึงประวัติความเป็นมาของครอบครัว ทำให้เกิดความรักและความภาคภูมิใจในประวัติความเป็นมาของครอบครัวตนเอง น้องๆ คะ ตอนนี้ก็ได้เวลาของกิจกรรมฉายเดี่ยวกันแล้วค่ะ ไปร่วมสนุกกันได้เลยค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะน้องๆ สำหรับวิธีง่ายๆ ในการช่วยให้เราทราบถึงประวัติ ความเป็นมาในครอบครัวของเรา อย่าลืมลองนำกลับไปใช้นะคะ สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้ว พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
ค่ะหลังจากที่นักเรียนได้รับชมคลิปสื่อการสอนไปแล้วนะคะ คุณครูก็หวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจแล้วใช่ไหมคะว่าประวัติความเป็นมาของครอบครัวนักเรียนเนี่ยมีความเป็นมาอย่างไร และในวันนี้นะคะ คุณครูก็มีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำเหมือนทุกสัปดาห์เลยค่ะ ลงในสมุดวิชาประวัติศาสตร์เหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะ